สิงหาพาเศร้า เปิด4คู่รักซุปตาร์ ลดความสัมพันธ์สะเทือนวงการ เดือนสิงหาคม 2564 เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ทำเอาแฟนคลับของคู่รักคนบันเทิงหลายคู่ ถึงกับน้ำตาซึมเลยทีเดียว เมื่อคู่ในดวงใจความรักเดินทางมาถึงทางตัน จนต้องขอลดความสัมพันธ์ ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยจ้า เรียกได้ว่าทำช็อกวงการเลยทีเดียวสำหรับดีเจเพชรจ้าและนิวเคลียร์หรรษา คู่สามีภรรยาที่หลายคนลุ้นในความสัมพันธ์มาพักใหญ่ หลังจากทั้งคู่เริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัว จนในที่สุดทั้งสองฝ่ายได้ออกมาประกาศขอลดความสัมพันธ์ กลับมาเป็นเพื่อนรัก และขอทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกต่อไปให้ดีที่สุด มาต่อกันที่คู่ที่2สำหรับคู่รักไมค์ภัทรเดชและสาวปุกลุกฝนทิพย์ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไม่ต้องเฉลย status แต่แฟนๆก็ต่างรู้กันดีในความสัมพันธ์ที่ล่าสุดฝ่ายหญิงได้ออกมายืนยันชัดเจนว่าขอลดสถานะกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะอยากให้ฝ่ายชายได้ใช้ชีวิตของตัวเอง ในขณะที่ฝ่ายชายก็พร้อมจะเป็นเพื่อนที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เรียกได้ว่าน่ารักจริงๆ แฮปปี้ทั้งสองฝ่าย มาต่อกันที่คู่ของสาวแพท ณปภาที่เธอได้เปิดใจถึงเรื่องราวความรักผ่านรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมว่าตัวเองมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะ และได้พูดกับฝ่ายชายตรงๆว่าขอเป็นเพื่อนกันได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็แยกย้ายกันไป เพราะตนรู้ว่าตัวเองทำหน้าที่ในแบบที่อีกฝ่ายต้องการไม่ได้ เลยขอเบรกสัมพันธ์ไว้แค่นี้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สาวแพทสู้ๆนะคะ ยังมีคุณลูกชายสุดน่ารักอย่างน้องเรซซิ่งที่คอยอยู่เป็นกำลังใจให้คุณแม่แพทได้มีรอยยิ้มในทุกๆวันจ้า และมาต่อกันที่คู่รักวัยรุ่นหนุ่มหล่อสาวสวยอย่างมิกค์ ทองระย้า และโบว์ เมลดา เป็นอีกคู่ล่าสุดที่ช็อกทั้งวงการและแฟนคลับ หลังทั้งคู่ unfollow IG ของกันและกัน จนได้ออกมาเผยถึงสาเหตุในภายหลังว่า ขอจบความสัมพันธ์ในฐานะคนรัก เนื่องจากทัศนคติและมุมมองในเรื่องของความรักของทั้งคู่ไม่ตรงกัน เลยขอพักไว้เท่านี้ และขอกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม